ดูแต่ไอ้ไอ้พวกเวียดกงเชือกขึ้นมามันมาเลาะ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 ตามเขาน่ะมาก็คอยค่อยคานคืบคานมามันจะฆ่าเรา เอ่อคืนละคนสองคนทหารเวียดกงเนี่ยพวกนี้นุ่งกางเกงขาสั้นมามัน เห็นเราก็ใส่วนเลยครับคืนละคนสองคนคืนละคนสองคนพยายามฆ่าพวก
นะฮะวันนี้หัวหน้าเผ่าก็อยู่กับเรื่องราวของบุคคลในตำนาน ซึ่งอดีตการที่ผ่านมาประมาณ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปทำการรบอยู่ที่ประเทศลาว ก็คือเอ่อในนามของเสือพรานใช่ไหมพ่อ
ครับ
บี ซี หกหนึ่งศูนย์อ่าวันนี้ผมอยู่กับคุณพ่อเกรียง
หกหนึ่งศูนย์ร้อยหนึ่ง ศักดิ์อุ่นใจ
เกรียงศักดิ์อุ่นใจคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อขออนุญาตสอบถามเลย
ครับ
อ่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณพ่อเป็นคนที่ไหนยังไง
คนอยู่กับนี่เลยครับ
ที่จังหวัดอะไรอะพ่อ
ที่จังหวัดอุบลอำเภอศรีเมืองใหม่
อุบลราชธานี ศรีเมืองใหม่ คุณพ่อก่อนที่จะไปรบที่ลาวคุณพ่อเป็นทหารอะไรมาก่อน
เป็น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 ทหารอยู่ในทหารเกณฑ์
ทหารเกณฑ์
ครับ
ทหารเกณฑ์อยู่วาริน
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นทหารตอนเด็กเนี่ยพ่อเคยมีความฝันในว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มาเป็นทหาร เคยคิดไหม
คิดครับคิดอยากจะเป็นอยากเป็นโดยจนบนไปจับสลากไปจับสลากจับสลากขอให้ถูกทหาร
โอ้
พาดหนึ่ง
คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากเป็นทหารนะพ่อ
ไม่อยากเป็นทหารจ้างไปจ้างออกเสีย
จ้างเอาด้วย
ผมนี่ เดินทางไปนี่ นี่จนไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้จับสลากได้เบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์หนึ่งจริงๆพัดหนึ่งทบหนึ่งพัดหนึ่งคนนี่โอ้ยเสียง
โอ้ตบมือกันเต็มเลย
ครับ
ดีใจ
ดีใจ
สมคำที่เราไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ครับก็เดินทางไปนี่แหละไป ข้างที่ว่าการก็เขาก็เรียกรุ่นผมนี่ตอนนั้นจับสลากสิบหกคนแต่คนเป็นร้อย
ผมเป็นร้อยคนเลย
ครับวัดได้แต่โดนผม
ครับ โดนพ่อคนเดียว
ก็ก็โดนสิบหกอยู่
อ่าฮะ
ผัดหนึ่งเบอร์หนึ่ง
ผันหนึ่งบนหนึ่งทบด้วย
พ่อว่าด้วย
นาน
เสียงดังสัตว์สดีไปจับแขนมามา
สมใจ สมใจตามปรารถนาแล้ว
ไม่มีการตกใจเลย
คุณพ่อมีใครเป็นไอดอลนะถึงอยากเป็นทหารทำไมถึงอยากเป็นทหารพ่อ
กับ พี่ชายก็เป็น
พี่ชายก็เป็น
ครับ
คุณพ่อปู่ย่าตายายเป็นมาก่อนไหม
ครับ
อ้าวเรียกได้ว่าตระกูลนักรบเนี่ยพ่อ
ครับ
ไปเป็นทหารเกณฑ์ปุ๊บห่วงปีไหนพ่อ
ห่วงปีเดือนเมษาวันที่สิบสี่
ก้าวจากพลเรือนจะไปใส่ชุดทหารแล้ว
ครับ
รู้สึกดีใจไหม
ดีใจไม่มีตกใจ คนนี่โอ้ยเสียงดังกรบมือเลย
ร่างกายสูงใหญ่บึกบึนเนี่ยนะพ่อ
ครับ อยู่อยู่เบอร์สอง
เบอร์สอง
อ่าไปไปเข้าแถวอยู่ อยู่ร้อยหนึ่ง
อ๋อ
พันหนึ่ง
อ๋อการยืนแถวก็คนสูงจะอยู่ก่อน
ครับผม
คนเตี้ยอยู่ด้านหลัง
ครับ
เป็นจุดเด่นเลยนะ
ครับ
มีฉายาไหมตอนเป็นทหารเนี่ย
ตอนนั้นยังไม่มีเขาก็เอินแต่ไอ้ยาวที่ไม่รบเขาให้ไอ้ยาวสิงปืนฝืด
โอ้โหพอไปรบปุ๊บมีฉายาขึ้นมาทันทีเลย
ครับไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวเสียงเวียดนาม ยิงมา ยืนยืนบังต้นไม้
อือฮึ
อย่าประมาททุกคนไม่เห็นตัวอย่ายิงยิงทีไหนให้ได้ทีได้ตัวเลย
อืม ไปเป็นทหารปุ๊บฝึกทหารเนี่ยมัน มันต้องมีการร้องเพลงอ่ะพ่อจำเพลงได้สักเพลงไหมมีเพลงอะไรบ้าง
ครับครับ ก็มีเพลงเอ่อ
จากยอดดอยแดนไกลใครจะเห็น
ครับ ครับ
ร้องไหม
ร้อง
เราเหล่าทหารราบทุกคนควรทราบราบคือเรา
ครับ
ร้องด้วย
ร้องด้วย
เอ้า ตื่นเช้ามาออกกำลังกายทุกวัน
ทุกวัน
ในห้วงสถานการณ์ตอนเราฝึกเนี่ยเคยรู้มาก่อนว่าไหมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้ไปทำการรบที่ลาวแล้ว
ก็ ครั้งแรกนี่ คิดว่าอยู่
อือฮึ
แต่มีงวดแรก ผมนี่เขาขึ้นไป ฝึกอยู่กาญจนบุรีข้ามภาคเหนือ
อ๋อไปฝึกก่อน
เอ่อเข้าแถววังเวียง ทุ่งไหหิน
ครับ
พวกอีสานไปปากเซ
อืม
พวกนี้ไม่รุนแรง
ครับ
แถวนั้นรุนแรง
เหตุการณ์ฝั่งลาวเริ่มรุนแรงแล้ว
รุนแรงเลยครับมีเครื่องบินให้ประจำกองร้อยเลย
เริ่ม อ่ะทีนี้ก่อนที่พ่อจะไปเนี่ยนะพ่อเป็นทหารเกณฑ์ก่อน
ครับ
เป็นอยู่ประมาณกี่ปีก่อน
สองปีออกมาประมาณปีปีหนึ่งก็ไปสมัครที่กาญจนบุรีเลย
อ๋อก็ออกมาปลดประจำการแล้ว
ครับพดใหม่ๆเลย
เลยห้วงนั้นมีสงครามพอดีเขารับสมัคร
ครับ ครับ
พ่อยกมือเหรอ
ก็ไป ลงทะเบียนถ้าเสียชีวิตจะมอบให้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 พ่อให้แม่เงิน เงินสองแสนบาทก็ไปทำพินัยกรรมไว้ที่มณฑลทหารบก
เขียนพินัยกรรมไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว
แล้วคุณแม่ดูอยู่เนี่ยมีคุณแม่เป็นแฟนยัง
<laughs> ยัง
ยัง
พ่อไม่อยากให้ไปหรอกพ่อแม่
ทำ ฮะ
พ่อแม่ไม่อยากให้ไป
พ่อแม่ของคุณพ่อไม่อยากให้ไป
ครับพ่อแม่
พอเริ่มเดินทางอ่ะปลดจากทหารเกณฑ์ปุ๊บไปสมัครเป็นทหารเสือพราน
ครับ
กองพัน บี ซี
อี ซี หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
รูปละ ครับ
เราเคลื่อนย้ายจากจังหวัดอะไรพ่อ
จังหวัดกาญจนบุรีออกจากวารินก็ไปฝึกที่กาญจนบุรี
ไปฝึกเตรียมพร้อมก่อน
ครับเตรียมพร้อมก่อนหนึ่งเดือน
การฝึกเนี่ยมันยากลำบากไหมพ่อ
ยากครับเพราะฝึกหน่วยจู่โจมจู่พลร่ม
ฝึกกับพลร่มเลยเหรอ
ครับ
จู่โจมเสือคาบดาบเนี่ยนะ
เสียค่าปราบ
ใช้ระยะเวลาฝึกกี่เดือนพ่อ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเต็ม
ครับ ฝึกแบบเร็วแล้วก็ขึ้นขึ้นเครื่อง
ฝึกเพื่อรบรวบรัดตัดตอน
ครับเพราะว่าคนที่ไป ฝึกก่อน ใจไม่สู้
ใช้ไม่สู้
กลับ ใจผมแค่เดือนเดียว ขึ้นเครื่องเลย
ฝึกเสร็จปุ๊บ
ครับเอาขึ้นเครื่องพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว แบกล็อกแซกเบิกปืน
เบิกปืน
สัมภาระ
สัมภาระ
ได้ลาพ่อแม่ไหม
เข้ามาอยู่ครับมาผูกแขนอยู่
อ๋อก่อนจะเดินทางไปที่ลาวกลับมาบ้านก่อน
ครับ ครับ
อ่ะพักผ่อนเพื่อหาขวัญกำลังใจกันพ่อสี่วันก่อน
ครับสิบวัน ครับ
อ๋อมากินอยู่กับพ่อแม่เพื่อลาก่อน
ครับ
มีการผูกข้อไม้ข้อมือไหม
ครับ
พอกลับมาบ้านปุ๊บเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีคืน
ครับ
เริ่มเคลื่อนย้ายหน่วยแล้วการเคลื่อนย้ายหน่วยเนี่ยพ่อเคลื่อนย้ายหน่วยด้วยรถอะไร
ขึ้นเครื่องไป เอาเครื่องบินมาลงที่กลางป่าไม่ให้คนรู้วันไหนจะไปไม่ให้คนดู เอาเอาเครื่องบินสี่เครื่องบินมาลง
เครื่องบินมาลงที่กลางป่า
ที่กลางป่า
เป็นสนามเครื่องบินลับดิพ่อ
ครับ
สนามบินนี้อยู่จังหวัดอะไรฮะ
อยู่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในป่าเขาเตรียมไว้แล้ว
อ่าฮะ
เขาเตรียมไว้เลยก็พอดีลงเขาก็เรียกขึ้นเลยไม่ให้ใครรู้จักไม่ให้ใครชาวบ้านรู้จักว่าขึ้นเครื่องไปไปไหนมาไหนไม่รู้
เอาแล้วพ่อไปกับใครเครื่องบินนั้นใครขับมา
เครื่องบินพวกทหาร
ทหาร
ครับ
จากที่ไหนพ่อ
มาพวกกาญจนบุรี
เป็นทหารฝรั่งหรือว่าทหารไทย
ทหารไทย
ทหารไทย
ครับ
มารับเราไปโดยที่ไม่ให้ชาวบ้านรู้เลย
ไม่รู้เลย
มันลับขนาดนั้นเลยเหรอ
ขับมันดับขนาดนั้น
เขาได้บอกพ่อก่อนไหมว่าเฮ้ยจะพาเราไปรบแล้วนะเขาได้บอกไหม
เขาไม่บอกไม่บอกเลย
คือฝึกมาหนึ่งเดือนนี้เขาไม่บอกพ่อเลย
ขับฝึกอย่างเดียวเตรียมพร้อมอย่างเดียว
รู้ รู้แต่ว่าเป็นเสือพรานแล้ว
รู้จักว่าเป็นเสือพรานแล้ว
ขึ้นเครื่องปุ๊บก็พาพ่อไปลงที่ไหน
ไปลงที่ภาคเหนือ ก็ลงลงแล้ว พักเปลี่ยนขึ้น ขึ้นคันลำใหม่เลย
ขึ้นลำใหม่ไปอีก
ลำใหม่ไปอีกเลย
ตอนที่เราขึ้นเครื่องไปรู้สึกแบบตื่นเต้นตกใจมีการพูดคุยกับเพื่อนๆนะเขาจะพากูไปไหนวะ คุยกันไหม
คุยครับจะไปไหนไม่รู้
อ่า
โอ้ยก็คิดบอกว่า อยากไปปากเสมันเราอยู่เมืองบน
ครับ
เขาไม่ให้ไปเลยเขาให้ขึ้นเหนือเลยเชียงรายนู่น
ไม่ให้ ไปทางเชียงราย
ครับไปค่ายทหารวังเวียงน้องชายของวังดุงอีกกองกำลังหนึ่ง
อันนี้คือประเทศลาวเลยใช่ไหม
ครับประเทศลาวแต่
ลงเครื่องมาปุ๊บเปิดประทุนเลย
เปิดกระทุนเลย
ข้างหน้าเราเห็นอะไรบ้าง
โอ้ยเห็นเป็นสนามเป็นสนามบินเลยพักสักสามสี่นาทีเขาก็เตรียมตัวขึ้น
ขึ้นเครื่องอีก
ขึ้นเครื่องอีก
ไปนี่ขึ้นเครื่องกี่ครั้งพ่อ
ขึ้นเครื่องสองครั้ง
สองครั้ง
ครับ
เปิดเครื่องบินมาเนี่ยเห็นศพเห็นอะไรอยู่เกลื่อนไปหมดเลยไหม
ไปฝั่งโน้นจึงเห็นครับไปที่ แถววังเวียงแถวล่องแจ้งเห็นเพราะนายพลวังเปา แม่ทัพภาคที่สอง ลงมารับกับทหาร
มาต้อนรับพ่อเลย
ตัว ครับสูงขนาดนี้แมวตัวไม่ใหญ่หรอก
แมวกับมงอันเดียวกันเนาะ
ครับครับ
อ๋อในพลวังเปานี่พื้นเพเป็นคนมง
ของของแมว
แมว
แมว
ตัวเขาใหญ่ไหมพ่อ
ตัวใหญ่แต่ไม่สูง
อ่ะเตี้ยล่ำไป
เตี้ยร่ำไป
อ่ะฮะเขามารับทหารที่เดินทางมาจากไทยเหรอ
ครับ เขามา
เขา
ให้กำลังใจไทย
อ่ะ
และก็จับมือกับผู้พัน คนอุดร
ครับ
ให้กำลังใจ เพราะว่าก่อนจะได้ ขึ้นเครื่องบินไปตอน นั่นแล้วเขาก็ให้กำลังใจมีอาหารการกินให้
กินดีอยู่ดีไหม
อยู่ดีดี
ขวัญกำลังใจดีไหมตอนนั้น
ดีครับ
ยังยังไม่รู้อีกใช่ไหมว่าเขาเอาเราไปทำอะไร
เห็นแต่ รู้จักแต่ว่าหามกันมาตลอด
เอ้า
หามลงหอ
หามคนเจ็บเนี่ยนะ
คนเจ็บคนตาย เขาก็คิดว่าตายแล้วตายแน่นอนไม่รู้จะกลับไม่รู้ว่าตายใต้เหนือไม่รู้เลย
อ่า อ่าฮะ
โอ้ย หาม มาขึ้นเครื่องบินที่เอ่อ ล่องแจ้ง
ครับ
ใส่ใส่หอ
อือฮึ
แล้วก็เอามาลง เอ่อ เอามาลงเอ่อข้างแถววังเวียง ไม่รู้ว่าคนไทยคนลาวอ่ะเขาก็มาแยกกันอยู่นั่นอยู่สนามบินล่องแจ้ง
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นคนไทยเขาก็เอามาลงที่อุดร
อ่าฮะ
ครับเพราะว่าบาดเจ็บหรือตายเขาจะเอามาลงที่อุดรส่งส่งศพ
ครับตอนพ่อเห็นร่างคนเจ็บคนป่วยเนี่ยพ่อไม่กลัวไม่ตกใจเหรอ
ก็ไม่ตกใจก็คิดว่า โอ้จะตายที่ไหนเนาะที่ตายที่ไหนเนาะก็คิดเขานะมันไม่รู้จักว่าใต้เหนือจะไปทางไหนลบดีกไม่มีเขาก็มีแต่แยกว่า ทหาร เตรียมขึ้นหอเอาเอาไปลงไว้เขา ขึ้นไปบินลงไว้เขา แยกกันอยู่
เขาพาพ่อไปที่ไหนต่อ
กับผู้เซอร์หน่วยรบบานไปเอาไล่พวกแมวลงเอาพวกนี้ไปกับพื้นดินอย่างนี้ ไปห้องก็มืด เมื่อเราขุดพื้นดิน ลงลึกประมาณท่วมหัวเฮ็ดที่นอน
หมายถึงเราขุดบังเกอร์คูเลตแล้วพ่อ
ขุดบังเกอร์เลยแล้วก็ขุดเบอร์บังเกอร์เบิร์มเบิร์มแล้วอยู่อยู่แถวนั้น
อ๋อ
ขุดเป็นคลองรอบ
ที่เป็นคูเลตยาวเนี่ยนะ
ครับครับครับ
ขุดประมาณหน้าอกใช่ไหม
ครับ
คือใช้ระยะเวลาขุดนานในพวกบังเกอร์พวก berm เนี่ย
โอ้ยมันกลัวตายมันก็
กลัวตายก็ต้องขุดอะนะ
<laughs> ต้องขุด
เออ
ไปไปถึงแรกเขาเขายิงปืนตัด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  นอนขุดค่อยขุดค่อยขุด
เสียงปืนก็ดัง
ดัง
ไอเราก็ขุดไป
ก็ขุดไป มีแต่ฝนก็ตกมันหน้าฝน
โอ้หน้าฝนด้วยลำบาก
ไปไปเจอไปเจอหน้าฝนฝนลำบากครับ
ลำบาก อืมมันช่วงเดือนไหนพ่อตอนนั้น
เรื่องกาลกาลาสิงหาเลยล่ะครับ
กรกฎา กำลังฝนกำลังตกเลยนะ
กำลังแบบนี้แต่ว่าฝนมันดี
อ่าฮะ
ฝนตกตลอดถ้าใครกลัวตายกลัวตายน้อยก็โอ้ยขุดเหนื่อยก็ต้องขุด
ก็เรากลัวตายพ่อเนาะ
ครับ
เหนื่อยก็ต้องขุด
ครับก็ก็ขุดไอ้ไอ้คลอง คลองวิ่งนี้
แนวคูเลต
แนวคูเรต
ขุดเชื่อมต่อกันใช่ไหม
คือต้อมตัวรอบรอบเขาเขาเขาเรียกว่าภูเซอร์
อ๋อ ภูเซอร์
ครับสูงครับเขาภูเซอร์
เขาภูเซอร์
ก็เขาภูเซอร์นี่ มันจะสูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรคือกิโลครึ่ง
หนึ่งกิโลครึ่ง
ครับ
โอ้โหความสูง
ความสูง
อากาศในสถานที่ภูมิประเทศตอนตรงนั้นเนี่ยมันหนาวมันเย็นไหม
มันหนาวน้ำหมอกกับ ฝนมันเท่าๆกันเลย
อ่าพ่อกินนอนอยู่ยังไงอะ
มันอากาศ กินนอนก็ ก็ไปหาตัดฟืนแค่นี้ต้นไม้ใต้
ครับ
แถวแถวนั้นเป็นต้นไม้ใต้เหมือนเหมือนต้นยางนะครับเป็นยาง
ครับครับอ่านึกภาพออก
นะครับตัดครับ มาหุงข้าว
หุงข้าวกินเอง
หุงข้าวกินเองคือผมอย่างนี้อย่างนี้ยืนอย่างนี้ก็จับเป็นเป็นบัดดี้กันหม้อไข่หม้อมันหุงข้าวกิน
มีคนเอาปลาเค็มมาให้เอาข้าวสารมาให้
ครับนายพลวังเปาหามาให้อยากข้าวเหนียวก็สั่งข้าวเหนียวแต่เขาสนับสนุนดีอยากกินเนื้อ เขาก็เอาเนื้อมาให้โอ้ดี
อยากกินอะไรก็เอามาให้ทั้งนั้น
ครับ ก็ฟอหนึ่งเท่านี้ละเป็นคนไปจัดซื้อจัดจ้างเอาเนื้ออาหารการกินมา
ฟอหนึ่ง อืมขออนุญาตพ่อบัดดี้พ่อชื่ออะไร
หมอหมานจัดหมอหมาน
หมอหมาน เป็นหมอเหรอ
คนธรรมดาเนี่ย
แต่เรียกหมอ
เรียกหมอเสือ
<laughs> เอาตกเย็นมากินข้าวกลางคืนทำอะไรทีนี้
กินข้าว อยู่เวร
ต้องเข้าเวรด้วย
ต้องเข้าเวรด้วย
อืมตอนนั้นพ่อถือปืนอะไรอยู่
ถือปืนอากาอากากับ เอ็ม สิบหก
เข้าเวรถือปืนอาก้าไอ้เข้าเวรเนี่ยเราเข้าเวรตรวจการตรวจตราหาใครพ่อ
แล้วก็ดูแต่ไอ้ไอ้พวกเวียดกงที่ขึ้นมา มามันมาเลาะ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 ตาม ตามเขาน่ะ
ครับ
มาก็คอยค่อยคานคืบคานมามันจะฆ่าเรา เอ่อคืนละคนสองคน
ไอ้แก้วเนี่ยนะ
แก้วนี่ครับทหารเวียดกงเนี่ยพวกนี้นุ่งกางเกงขาสั้นมามัน เห็นเราก็ใส่วนเลยครับ
มันยิงเราเลยเหรอ
อันยิงเลยคืนละคนสองคนคืนละคนสองคนพยายามฆ่าพวก
อ่ะสมมติว่าเรามีห้าสิบนายจะเก็บทีละนายสองนายให้หมดทุกวันเลยเหรอ
ฆ่า ครับ
แล้วมันทำได้ไหม
มันก็ทำได้แต่แต่ แต่มันก็ มันก็ไม่หมด เราก็ส่งกำลังเข้ามาพวกเราเนี่ยพวกทหารไทย
ส่งจากกองหนุนมาขึ้นมาข้างบนอีก
ครับ ครับ
ต่อมันเข้ามาที่ถามจะเข้ามาชาร์จใช่ไหม
แต่เขามาชาร์จ
แล้วฝั่งเราทำไมไม่ตอบโต้ไปอ่ะ
ก็ตอบโต้ไป
อืม
คนไหนยิงปืนเก่งยิงยิงโดนเพราะว่าพวกนี้ มัน รอคอยยิง
อ่าฮะหมายถึงว่าลำแสงออกจากปากกระบอกปืน
ครับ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 แม่
มันเห็นแล้ว
ไอ้มันเห็นแล้ว
สวนกลับทันทีเลย
ยิงยิงเท่าไหร่ มันยิงสวนมาเลยโอ้ย ขนาดเราลวดเอาซื้อลวดน้ำมาลวดนั้น เอาเอามาเอามาขึงสี่เส้นห้าเส้นโน่นไหนยังกันไม่อยู่
ข้างหน้าพ่อข้างหน้าแนวไม่ได้วางเคมูอะไรไว้เหรอพ่อ
มันปวดเลยมันเก่งจริงๆมันตอนเช้าเรา เราไปดูมันเอา ปลดระเบิดเลย
ปลดระเบิดเคโมเราออก
ก็ไปกอง โอ้ย
เอามันไม่แตกใส่มือมันเหรอ
โอ้ยสุดยอด มันทน ความพยายามของมัน
คือมันจะเก็บเราให้หมดทุกคนอ่ะนะ
ครับ
เริ่มรู้สึกกลัวไหมพ่อ
ขนาดเราวัดดาวังก็กลัวอยู่
อ่า ทำยังไงมีวิธีการสยบความกลัวยังไงทีนี้
ขนาดขึงลวดหนามก็ไม่อยู่ มันก็พยายามจะเข้ามา เข้ามามันก็ ล่อพวกเรา วีระเบิดเอาข่วงระเบิดใส่เลยขอระเบิดขว้านใส่เลย
เอา แล้วขว้างใส่มันคืนวันเนี้ย
ได้ข่วงอยู่ครับขนาดดูขนาดนี้ขึงขึงไว้เอาเสื้อผูก ปานนั้นมันมันยังไปเก็บของเราเลย พวกนี้กางเกงขายาวไม่ใส่นุ่งกางเกงขาสั้น ไอ้พวกพวกพวกเวียดกงนี่พวกนี้มันสู้ ถ้าเข้าไปเนี่ยถ้ามึงตีไม่สำเร็จไม่ได้นะถูก กลับไม่ได้ผมโดนฆ่าฆ่านั่น
เขาสั่งมาต้องตีทหารไทยให้แตก
ไอ้พวกแก ผม ต้องแตก
ตีไม่แตกกลับไป เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
อ้าว แต่พ่อมีหน้าที่ตั้งรับอย่างเดียวตอนนั้น
ตั้งรับ
เราไม่มีสิทธิ์ได้ได้รุกเลยเหรอพ่อ
กลางคืนนี่ลุกไม่ได้ นี่แต่อยู่เวรยามให้เก่ง
ครับ
กลางกลางวันไปลาดตระเวน
อืม เวลาลาดตระเวนเนี่ยเขาจัดกำลังเราไปลาดตระเวนระยะทางพ่อลาดตระเวนมันไกลไหม
ไกล ครับแต่ว่ามัน มัน มันไปลาดตระเวนอย่างนี้ เราก็ไปลาดตระเวนกลางวัน การระวัดระวัง ถ้าเราจะเอ่อพูดว่าทาง มันวางระเบิด มันวางระเบิดในวันวาง ระมัดระวังตัวนี้
ครับ
ไปมันโดนเลยครับพวกหลุมพรมหลุมพรางพวก อ่ามี อันเครือไม้เครือยานางเขาเนี่ยมันเอาไปผูกถอดหลักสลักระเบิดออกเอาเอาไม้ไปคัดไว้
เหมือนเป็นลวดสะดุดอะ
ครับรวดสรุป
ขณะลาดตระเวนมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเราเหยียบบ้างไหมพ่อ
เยี่ยมนะครับ
เป็นยังไงทีนี้
มันก็ส่วนใหญ่เป็นขาขาด
ขาขาด
ครับขาโรนนี่เมื่อขาดนี่แหละครับ
อ่าส่วนใหญ่จะไม่เสียชีวิต
ขาขาด
ขาขาดเยอะ
ขา ขาถ้าถึงอันนาก้าเสีย
เห็นเพื่อนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาความรู้สึกพ่อเป็นไงบ้าง
โอ้ย เห็นได้เลยครับขณะมันโยนระเบิดใส่นี่
อือฮึ
ผม นั่งดูนี่ผมบังโคนต้นไม้รู้สัก
ชักเหรอ
ชักเลยขาขาดอย่างนี้เราก็ไม่ไปช่วยกันไม่ได้แล้ว
ทำไมอะพ่อ
มันก็ลงไปก็จะโดนระเบิดมันอีกต้องให้มันตายสักวันพวกเรานะ
ถ้าจะไปเอา ให้ตายก่อนค่อยเอาไปเอาศพมา
ครับ
คือขณะที่มีชีวิตอยู่ไปลากมาไม่ได้
ไม่ได้นะครับอืม คือเขามาเท่าไรก็ต้อง ต้องให้ตาย มันสู้สู้เป็นสู้
อ่าฮะ
ขนาดเราล้อมล้อมล้อม มันตัดลวดหนามเข้าไปเลย โยนโยนระเบิดตามหลุมเลย พวกนี้เข้าผมโดนเหมือนกันเลยนี่
หรอ อ๋อขออนุญาตพ่อตรงนี้พ่อโดนในห่วงที่อยู่อยู่ฐานตรงนี้ใช่ไหม
โดนระเบิด ครับ ครับ
โดนจ่าๆเลย
จะจะไม่รู้สึกตัวตายแล้วไม่รู้สึกเสียงแก้วคุยกันก็เลยโอ้ย พอพวกนั้นก็ตัดลวดน้ำเข้ามาเลย
อือฮะ
เข้ามามันก็โยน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 ใส่หลุม อ่าที่ที่หลุมนอนนะผมออกมาไม่ทันมันก็ จะอันนี้ครับมี